Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย ก็หลังจากที่ KJ ได้อัปเดตเข้ามาให้เล่นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาปีที่แล้วนะครับผม ก็ผ่านมาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนแล้วนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ KJ เข้ามาให้เล่นฟรีนะครับผม โดยหัวข้อในวันนี้นะผมเราจะมาพูดถึง KJ นั่นเองนะว่าหลังจากที่ KJ เข้ามาแล้ว หนึ่ง เดือนเนี่ยความรู้สึกหลังจากที่เราเล่น KJ แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม วันนี้เราจะมานั่งคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครของ KJ นั่นเองนะหลังจากที่แอดมินซานติโนของเราเนี่ยอัปเดตเข้ามาให้เล่นฟรีนะครับผมหลังจากอัปเดตใหญ่ครั้งก่อนนะครับผมเขาบอกว่าจะทำการอัปเดต map สอง อาทิตย์ต่อครั้งนะครับผมอ่านี่ก็ผ่านมาแล้ว หนึ่ง เดือนนะผมยังไม่มีอัปเดตอะไรมาเลยนั่นเองนะโอ้โห บอกแล้วลูกพี่ของเรานี่สายบิดที่แท้ true เลยนะผม หรือว่าเขาหมายถึงอัปเดตนี้นะผมสองอาทิตย์ก่อนนะผมเขาบอกว่า remove map snow นั่นเองนะ map snow only นะผม remove อย่างเดียวเท่านั้นนะผมไม่มีอะไรปนเข้ามาเลยนะผม นี่ก็คือการอัปเดตของลูกพี่ซานติโนของเราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนับเป็นอัปเดตหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะเรามาเข้าถึงหัวข้อในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ก็หลังจากที่พี่ได้ลองเล่น KJ ด้วย skill ปกตินะผมประมาณ แปดแสนล้านกว่าชั่วโมงได้นะผมหลังจากที่อัปเดตเข้ามานะ พี่รู้สึกว่าเป็นตัวที่โคตรกากเลยครับผม อันนี้กูพูดจริงๆนะ เป็น skill ปกติที่โคตรกาก ถ้าจะเอามาวัด หนึ่งหนึ่ง กับไซตามะเนี่ย เอามาต่อ combo สู้กันไม่ได้เลยนั่นเองครับผม เอาง่ายๆก็คือหมาไม่แดกนะ ถ้าคุณไม่ใช่ผู้เล่น pro player จริงๆเนี่ยผมไม่สามารถที่จะรีดเอาพลังที่แท้จริงของ KJ ออกมาได้เลยนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับผม เอ็ม วัน นะครับผม การโจมตีปกตินี่เป็นอะไรที่ช้ามากนะครับผม ถ้าน้องๆไม่สามารถ uppercut dash ได้หรือว่าใช้ dash วนไม่เป็นเนี่ยน้องๆไม่สามารถที่จะต่อ combo หรือรีด damage ได้สูงสุดเลยนั่นเองครับ เอาง่ายๆก็คือมึงเดินเข้าไป spam skill ได้อย่างเดียวอะระยะ skill ก็ไม่ได้ไกลด้วยนะ เป็น skill ใกล้ๆนะผมที่ต้อง dash หน้าเข้าไปดีไม่ดีอาจจะโดนบล็อกด้วยซ้ำนะผม ถ้าหากเราต้องการที่จะเล่นตัวที่เป็น spam skill ได้นะผม เราจะนึกถึงตัวอะไร เราจะนึกถึงแค่โซนิกหรือว่าจีนอตเท่านั้นนะผม ไม่งั้นก็ทัตสึมากิอีกตัวนะผมอ่ะกลับกันกับ KJ นะผม เราจะไม่สามารถที่จะเดินเข้าไป spam skill ใส่ศัตรูได้เลยนะผม ยกเว้นศัตรูจะเดินเข้ามาแล้วยัด skill สามใส่หน้ามันนะ อันนี้พอได้อยู่ครับผม ยัดได้แค่ skill เดียวนั่นแหละ ข้อดีของมันก็คือเป็นอมตะชั่วครู่นะผม หลังจากที่เราใช้ skill สามนั่นเองนะ อันนี้คือข้อเสียเลยก็ว่าได้นะผมสำหรับ KJ ที่พี่ได้เล่นมานะ มาพูดถึง skill หนึ่งกันบ้างครับ skill หนึ่งเนี่ย animation เนี่ยช้ามากนะผม พี่ต่อย สาม ครั้งนะผม แล้วตามด้วย skill หนึ่งเนี่ยผู้โดนเคาน์เตอร์สวนกลับของกาโร่ครับผม มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง แทนที่เราจะ เอ็ม วัน สาม ครั้งแล้วก็ต่อด้วย combo skill หนึ่งได้ ไม่ใช่ครับผมผู้โดนเคาน์เตอร์ ไม่งั้นก็โดนต่อยสวนเอาง่ายๆถ้าไป เอ็ม วัน สาม ครั้งใส่หน้าซุยริวนะผมโดนซุยริวต่อยหน้าคืนเอาง่ายๆอะไรกันครับเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมถ้าใครเป็นเหมือนพี่ก็คอมเมนต์บอกเข้ามาหน่อยนะผมหรือว่ากูเป็นคนเดียว เรามาพูดถึง skill สองกันบ้างนะผม skill สองนี่ค่อนข้างดีนิดนึงนะผมเพราะว่าเราสามารถต่อ combo กับ dash หน้าได้นั่นเองนะสมมุติว่าถ้าเรา เอ็ม วัน แล้ว down slam ศัตรูตามด้วย skill สองนะผมและเรา dash หน้าใส่ศัตรูเราจะสามารถ dash เข้าไป เอ็ม วัน ต่อได้นั่นเองนะอันนี้คือดีนะผมสามารถต่อ combo ได้และถัดมาเป็นในส่วนของ skill สามครับผม skill สามข้อดีของมันก็คือเป็นอมตะชั่วครู่นะผมหลังจากที่เรากด skill สามไปนะแต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะต่อ combo ได้นะผมเพราะว่าศัตรูนี่กระเด็นไกลเกินไปนะผมถึงแม้เราจะ side dash เข้าไปและตามด้วย skill สองเนี่ยผมระยะมันก็ไม่ถึงอยู่ดีนะผมทำให้เราโดน เอ็ม วัน ศัตรูสวนไม่งั้นก็โดนเคาน์เตอร์สวนได้นั่นเองนะอันนี้คือความรู้สึกหลังเล่นนะครับผมถัดมาจะเป็นในส่วนของ skill สุดท้ายผมนั่นก็คือ skill สี่นั่นเองนะ skill สี่นี่ข้อดีของมันก็คือการเคาน์เตอร์ศัตรูนะครับผมบอกเลยว่าเป็น skill เคาน์เตอร์ที่โคตรกากนะผมเพราะว่าถ้าเรากดเคาน์เตอร์แล้วศัตรูไม่โจมตีเข้ามาซึ่งซึ่งหน้านะผมเราจะไม่สามารถเคาน์เตอร์ศัตรูได้เลยนะผมสมมุตินะผมพี่เคาน์เตอร์ด้านหน้าศัตรูนะแต่ว่าศัตรู dash อ้อมมาข้างหลังนะผมมันก็จะไม่โดนเคาน์เตอร์นั่นเองนะอันนี้งงไหมปกติแล้วถ้าศัตรูเข้ามาข้างหลังมันจะโดนเคาน์เตอร์นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ครับผมถ้าศัตรู dash อ้อมหลังเข้ามาไม่โดนนะครับผมต้องมาตรงๆข้างหน้าเท่านั้นนะครับผมถึงจะโดนเคาน์เตอร์นะและหลังจากที่เคาน์เตอร์ได้นะผมเราไม่สามารถที่จะต่อ combo ได้นั่นเองนะศัตรูจะปิวโคตรไกลนะครับผมแต่ดีขึ้นมาหน่อยตรงที่ถ้าหากเราเคาน์เตอร์ได้นะผมแล้วมีศัตรูรอบๆนะศัตรูรอบๆก็จะโดน knockback ด้วยนั่นเองนะมีแค่นั้นนะผมเอาง่ายๆคือเคาน์เตอร์แล้วโยนทิ้งไปเลยอ่ะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับ skill สี่ skill ของ KJ นั่นเองนะน้องๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ skill ปกติของ KJ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะผมหลังจากที่น้องๆดูมาจนถึงตอนนี้นะผมน้องๆอาจจะคิดว่าพี่ครับ KJ ทำไมมันกากจังครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่เล่นแล้วครับ KJ โอ้โหไอ้พวกที่ซื้อ KJ เป็นแสนกว่า Robux เนี่ยทำไมมันโง่จังครับอันนี้พี่จะบอกตามตรงเลยว่าน้องๆคิดผิดนะครับผมเพราะว่าที่จริงแล้วพลังที่แท้จริงของ KJ เนี่ยนะมันอยู่ที่ skill ultimate นั่นเองครับผม
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
เรามาพูดถึง skill ultimate ของ KJ กันเลยดีกว่านะครับผมจากแอนิเมชันการกด ulti เนี่ยผมพี่บอกได้เลยว่ามันทำให้เสียงหัวใจของเราเนี่ยเต้นเป็นจังหวะ hardcore เลยครับผม
What?
หลังจากที่เรากด ulti ปั๊บนะครับผมเราจะรู้สึกถึงพลังนั่นเองครับผม
KJ のにじゅうの型。
skill ที่หนึ่งครับผม Strike Bomb เป็น skill เอ โอ อี วงกว้างนะครับผมไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้แต่ว่าถ้าโดนเต็มๆก็แตกเหมือนกันนะครับผมแอนิเมชันเท่ดีนะครับผมอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่เท่าไหร่ mark ไว้ mark ไว้ มาพูดถึง skill ที่ สอง กันบ้างครับผม เพลงเตะ ยี่สิบ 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 drop kick นะครับผม เป็น ulti skill เป้าหมายเดี่ยวนะผม ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของ map นะผม ก็ต้องโดนเพลงเตะเข้าที่เบ้าหน้าอยู่ดีนะผม ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวละครใดนะผม ก็โดน skill นี้อย่างแน่นอนนะผม แต่ถ้าคนใช้นะผม skill วืดก็อีกเรื่องหนึ่งนะผม เอาง่ายๆคือถ้าคนใช้ใช้ skill ไม่แม่นก็มีสิทธิ์รอดไปนะผม แต่ถ้าเป็นพวก pro player เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์รอดเลยนั่นเองครับผม ถ้าโดน mark หัวที่ไหนนะผม รับรองว่าตายแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะว่า skill นี้มัน one shot นั่นเองนะฮะ ถัดมานะผมจะเป็น ulti skill ที่ สามนะครับผม นั่นก็คือ Five Season เพลงหมัด ห้า ฤดูกาลนั่นเองครับผม บอกได้คำเดียวเลยว่าจุด peak ของความโกงของตัวละครนี้นะผม มันอยู่ที่ skill นี้นั่นเองฮะ โดยหลังจากที่เรากด ulti แล้วใช้ skill สามนะผม เราจะสามารถเลือกพื้นที่การต่อยลงมาได้นั่นเองนะ เอาง่ายๆเหมือนเราปล่อยขีปนาวุธลงมานั่นเองครับผม เราสามารถเลือกเป้าหมายได้ว่าเราจะ bomb ไปที่พื้นที่ไหนนะ หลังจากที่เราเลือก bomb แล้วนะครับผม มันก็จะปล่อยเพลงหมัดออกมา ห้า ครั้งนะครับผม ต่อยลงมาที่พื้นนั่นเองทำ damage เอ โอ อี วงกว้างโคตรกว้างครับผม และใครที่โดนเข้าไปรับรองว่าตายแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ยังไม่พอครับผม ปกติแล้วถ้าเราใช้ skill ใหญ่ skill หนึ่งของ ulti ไป เราจะไม่สามารถใช้ skill ได้อีกนะครับผม แต่กลับกันนะผม ตัวละครนี้เราสามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องเลยทันทีหนึ่ง skill ครับผม อ่า นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเลือกใช้ skill อีกหนึ่ง skill ได้ต่อจาก skill สาม นั่นเองครับผม ยกตัวอย่างเราใช้ skill สาม เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ตามด้วย skill หนึ่งทันทีนะครับผม โดยเราจะใช้เป็น skill Strike Bomb นะครับผม กระโดดลงมาย้ำไปที่จุดเดิมนะครับผม โดยถ้าใครที่โดน skill สาม แล้วไม่ตายนะผม ก็จะโดน skill หนึ่งต่อทันทีนั่นเองนะ เอาง่ายๆคือเป็นอมตะครับผม หลังจากที่ landing skill หนึ่ง Strike Bomb ลงมาที่พื้นแล้วนะผม ถ้าหากมีศัตรูอยู่ข้างล่างนะครับผม หลอด ulti ของ KJ ก็จะเด้งมาเต็มอีกทีหนึ่งนะครับผม นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า KJ จะสามารถกด ulti ได้อีกหนึ่งรอบทันทีครับผม ปรบมือครับ ปรบมือสิครับรออะไร เอาง่ายๆคือเป็นอมตะนั่นเองครับผม หลังจากที่กด ulti ปุ๊บใช่ไหม เราก็ต่อด้วย ulti skill สามหมัด Five Season ต่อทันทีครับผม ถ้ามีศัตรูอยู่ข้างล่างนะผม รับรองว่าแตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้ายังไม่แตกนะ เอา skill Strike Bomb ไปอีก หนึ่ง อันครับผม หลังจากที่ landing ลงมาอีกแล้วโดนศัตรูนะครับผม หลอด ulti ก็เต็มอีกครั้งหนึ่งครับผม มันจะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะผม จนกว่า ulti จะว่าวหรือว่า ulti จะไม่โดนนั่นเองนะ นี่คือความโกงของตัวละคร KJ ใน The battlegrounds นั่นเองครับผม หลังจากที่น้องๆดูมาจนถึงตอนนี้แล้ว พวกเองยังคิดว่า KJ เป็นตัวละครที่โคตรกากอยู่หรือเปล่า ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามา แต่พี่รับรองว่าตัวละครนี้เป็นหนึ่งใน character ที่ดีที่สุดในโลกของ Roblox เลยก็ว่าได้นะผม การันตีจากผู้เล่น หมื่น ล้าน visit นะครับผมในแบบ The Strongest Battleground นั่นเองครับผม และที่ขาดไม่ได้นะผมนั่นคือ Ultimate Skill ที่ สี่ นะครับผม Unlimited Flex Work นั่นเองฮะ
なぜならば、これで終わりだからだ。
เป็น skill ulti ที่สามารถจับตายได้เป็นวงกว้างนะครับผม คล้ายๆ Domain Expansion ของโกโจหรือว่าสุคุนะเลยนั่นเองนะ แต่ที่แตกต่างกันก็คือนะครับผม Animation ที่โคตรจะอลังการงานสร้างนะครับผม หา map เปรียบเทียบได้ยากนะผม เป็น Animation Skill The Best ของ Roblox เลยก็ว่าได้ครับผม โดยแอนิเมชันนี้นะผมมีความยาวอยู่ที่ สี่สิบ กว่าวิเลยนะผม oh my god นึกว่าดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับผม ตอนที่พระเอกกำลังใช้ท่าไม้ตายปิดฉากศัตรูอยู่นั่นเองนะ โอ้โหเขาทำสุดจริงครับผม บอกได้เลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะผมสำหรับ KJ ของ map The Strongest Battleground นะผม ถ้าหากน้องๆดูมาจนถึงตอนนี้นะผมรู้สึกยังไงกันบ้างนะผมหลังจากที่เล่น KJ ไปนะผมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะผมชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้ สุดท้ายนี้ครับผมพี่มีคำถามนะผม ถ้าน้องๆมี Robux หนึ่งล้าน Robux น้องๆจะเลือกซื้อ KJ หรือเปล่า ถ้าหากน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า